บ่ายวันจันทร์ ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ ก็ก่วยท่ายาง เป็นนักข่าวเก่าของมหาดไทย สี่ ปี ตั้งแต่ปีปลายปี สามห้า ถึงปลายปี สามเก้า ค่ะ พอดีช่วงที่ไปนัดพี่เขาจะไปกินข้าวแถวๆกระทรวงนะคะ พี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัย ตอนนี้ก็เป็น รองนายกแล้วก็ควบรัฐมนตรีว่าการกลาโหมค่ะ มีข่าวโผครม.ว่าพี่อ้วนจะมานั่งเป็นมทหนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ แล้วก็วันนี้มีข่าวบอกว่าพี่อ้วนเนี่ยจะมา มหาดไทยบ่ายบ่ายบ่ายสาม แต่ว่าพี่อ้วนติดประชุมกับนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบนะคะ ออกมาสาย กว่าจะมาถึงมหาดไทยก็โอ้ยเกือบสี่โมงเนี่ยนักข่าวมารอวิ่งกันหมดเลย เราก็เลย ถือกล้อง <laughs> มือถือ แต่เราคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้นะคะ เพราะว่าเป็นที่ทำงานที่แรกของเรา มันจะดูใหม่ดู ปรับปรุงอะไรก็ตามอะ แต่ว่าโครงสร้างเหมือนเดิมเป๊ะ เนี่ย ขึ้นมาชั้นสองแล้วก็มี มีกระจกสองด้าน
มาแล้ว
มีเนี่ยนะ เอ่อ แต่อาจจะมีความเข้มงวดขึ้นนะคะ แล้วก็
ต้องเข้าห้องนู้นก่อนปะ
ทางคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ก็พาพี่อ้วนภูมิธรรมไปที่ห้องรับรอง ซึ่งสมัยที่เราทำข่าวเนี่ย เป็นห้อง Morning Brief นะคะ สมัยบิ๊กจิ๋วพลเอกชวลิตเนี่ยมักจะมาเช้าๆ ก็มานั่งกินกาแฟ ที่ห้องนี้แหละเนี่ยเนี่ยขึ้น ชั้นสองมาแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ
เป็นญาติคุณประชา
ด้านซ้ายมืออีกด้านหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็น
หน้าเหมือนมากเลยด้วย
ห้องทำงานของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะคะ
หน้าเหมือนพี่ประชามากอะ
เนี่ยเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา ก็จะถึงห้องรับรองเขาบอกให้
เอาไปไหน ประชุมห้องนี้เหรอ
พี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยคุณภูมิธรรมได้นั่งพักผ่อนนะคะ
นึกว่าประชุมห้องใหญ่
ก็นักข่าวอย่างก็เราก็ตามมาตามมา ดูนะคะว่าเนี่ยค่ะ ก็เลยถ่ายข้างหลังเห็นคุณ ธีรรัตน์แล้วก็พี่อ้วนภูมิธรรมมีปลัดป๊อปนะคะปลัด
เอาประชุมห้องเล็กนี่เหรอ อ๋อห้องรับรอง
อันสิทธิ์นะคะสัมพันธรัตน์นะ เออแล้วก็มีข้าราชการตามมาเยอะแยะมีอธิบดี
อ๋อห้องรับรอง สวัสดีค่ะ
กรมส่งเสริมเนี่ยเนี่ยคุณสยามสิริมงคลเราเพิ่งจะไปเจอมานะคะ
เอ้าตัวเอง
เออโอเค
นี่คือสถานที่ทำงานที่แรกของเราเลยนะคะ จะพามาดู ไปห้องน้ำไปห้องน้ำ มาพอดีพี่อ้วนมาพอดี เมื่อกี้รถติดนึกว่ามาไม่ทัน เข้าห้องน้ำก่อน